นี้วันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เวลา สิบหกนาฬิกาสิบเจ็ด นาทีครับ เดี๋ยวพาไปดู สวัสดีครับ พบกับ YouTube ช่องครูวุฒิจัดให้ฟรีสไตล์ครับ วันนี้พบกันอีกครั้งนะครับ วันที่ สิบเก้า นะครับ ผมก็ วันที่ สิบแปด ไม่ได้ถ่ายนะครับ ก็ให้ช่างทำงานไปหนึ่งวันนะครับ กับการที่ทำรั้วเหล็ก กำแพงด้านบนนะครับ เมื่อวานพายายไปหาหมอที่บุรีรัมย์นะครับ ทั้งวันเลยไปโรงพยาบาลใหญ่ก็เลยแบบคนเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลย ไปอยู่โรงพยาบาลแล้วก็เดินทางกันนะกลับมาถึงนี่ก็เย็นพอดีอ่ะเดี๋ยวพาไปเดินไปชมครับวันนี้ เนี่ยแหละครับผมก็เมื่อวานไม่ได้ถ่ายทำนะครับเมื่อวานเหล็กมาส่งครับเมื่อวาน สั่งเหล็กมาเพิ่มอีก ตอนแรกล็อตแรกสั่งมาน้อยๆเพราะว่า เพราะว่าเอามาทดลองงานก่อนนะครับ นี่ครับผมสั่งมาแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวพามาทำไอพามาดูนะครับ วันนี้ก็ ช่างยมจ้าง เพิ่มอีกหนึ่งคนนะครับ <laughs> คือพ่อใหญ่ยูนนะครับ เชื่อมสองคนเลยครับวันนี้นะครับนะก็ได้ ได้ครบแล้ว แต่ตอนนี้เก็บรายละเอียดของงานเหล็กนะครับ ตอนนี้ก็ได้ทั้งหมดเจ็ดแผงนะครับ เจ็ดแผงแผงรั้วเออเรียกแผงรั้วดีกว่า อันนี้เราก็อย่างที่บอกไปใน อี พี อี พี แรกที่ทำแผงรั้ววันนั้นก็คือการทำเอง การออกแบบเองพูดผิด นะครับ สั่งเหล็กหน้าสีมาประกบกันไม่ได้ ก็เลยเอาไปคืนเขา เขาก็ตีเงินคืนกลับมานะครับ อันนี้ก็เป็น ตอนแรกว่าจะใส่เหล็กใหญ่นั่นแหละตามที่บอกนะครับ เหล็กใหญ่แผ่นนี้เลยแต่ แต่มันมันเข้ากันไม่ได้ก็เลยเอาเหล็กหน้าสามประกบกันอย่างนี้เลยนะครับ ใครเห็นสนใจก็ทำตามได้ครับ นะแต่อันนี้ก็ดูเข้ามาแต่ของของชาวบ้านเขาก็ลักษณะนี้ แต่ว่าเขาเป็นไม้ระแนง แต่ไม้ระแนงเราดูแล้วคง คงไม่ทนนะครับเพราะว่า มันมีสัตว์วัวพวกนี้เดินผ่านประจำนะครับ อาจจะทำให้เสียหาย แล้วก็ดูได้หลายบ้าน พอไม้ระแนงไปสักพักหนึ่งก็หัก หักพังกันเยอะนะครับ นะ หักพังเยอะก็เลยเอาเหล็กดีกว่า อย่างน้อยๆรั้วพังเหล็กอาจจะยังไม่พังก็ได้ <laughs> ใช่ไหม ได้อย่างก็อาจจะเสียอย่าง งั้นก็ เนี่ยแหละครับ น่าจะแข็งแรงทนทาน เดี๋ยว เรา ช่างเขาเก็บรายละเอียดเสร็จเขาก็คงจะทาสีให้ ทาสีแล้วค่อยขึ้นไปติดตั้งอะไรประมาณนั้นนะครับ นี่ก็เชื่อมสองคนเลยครับวันนี้ นี่ผู้รับเหมาของเราช่าง ลุงยมก็หาคนมาช่วยอีกหนึ่งคนนะครับ ก็เป็นตอนนี้วันนี้เชื่อมสองเมื่อวานก็เชื่อมสองเหมือนกัน เมื่อวานนี้ก็ เมื่อวานนี้ได้ได้เขาคงไปเยอะแล้วแหละ แต่วันนี้มามามาทำมาทำเพิ่มอีกสองอัน แต่วันนี้ค่อนข้างไล่ไล่เก็บงานทั้งหมด นะครับ ไล่เก็บงาน นะ มีมีอันไหนแล้วแล้วหรอบ่ครับ อันไหนแล้วหรอบ่ มีอันไหนแล้วบ่ อันนี้แล้วหรอบ่
มีแต่สิเกียร์ อืมเกียร์ว่ะ
โอ้เหลือเจียบ่
แม่น
อ๋ออันนี้เสร็จแล้วนะอันนี้คือเก็บงานรายละเอียด อันนี้คือเก็บรายละเอียดเรียบร้อย เหลือเจียนะครับเจีย โอ้เจียขี้มันออกนะครับแต่นี้ก็คือเชื่อมเก็บไล่เก็บงานเรียบร้อยนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูช้าๆเดินช้าๆให้ดู เนี่ยครับงานเชื่อมก็ เสร็จแต่ว่าเหลือเก็บ เก็บการเจียว่าอย่างนั้นนะครับเก็บการเจียงานนะครับ แล้วก็งานต่อไปก็คงจะเป็นทาสีสีก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้วไปซื้อมาตอนเที่ยงเนี่ยนะครับเรียบร้อย กับแปรงทาสีอะไรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็กับสีรองพื้นกำแพงซื้อมาเลยสองสองอย่างครับซื้อมาแล้วแต่ก็เดี๋ยวให้ช่างเขาดำเนินการไปนะครับในส่วนนี้อันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูนะครับแล้วก็ผลงานนะครับเดี๋ยว ค่อยถ่ายไปเรื่อยถ่ายไปเล่นๆนะครับถ่ายเป็นที่ระลึกครับว่าวันนี้เราดำเนินการก่อสร้างไปถึงไหนแล้ว ส่วนใครอยากรู้ว่างบเท่าไหร่นั้นเดี๋ยวเราจะมาสรุปท้ายๆเลยนะครับว่าการก่อสร้างและจ้างอย่างเงี้ย ต้องบอกก่อนนะราคาเนี่ยต้องคือราคามิตรภาพนะคุยกันเท่านั้นแต่ถ้าถ้าเป็นผู้รับเหมาคงไม่ได้ราคานี้แน่ๆนะครับแน่นอน นะครับไม่ได้แน่นอนแต่เนี่ยคือคุย คุยกันตกลงกันก่อนว่าราคาเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ นะ งั้นก็เรื่องของวัสดุอุปกรณ์ก็ขึ้นขึ้นลงลงตามราคานะครับ แต่ช่วงนี้เขาบอกว่าของมันลงนะไม่เหมือนปีที่แล้ว แค่บอกว่าปีที่แล้วนี่หนักแต่ปีนี้เนี่ย ของถูกเขาว่าอย่างนั้นนะเหล็กก็ลดลง นะครับ ราคาลง ดังนั้นเสียดายปีนี้เรารีบร้อนไปหน่อย เหมาบ้านเราเหมาไปปีที่แล้วเซ็นสัญญากันไปปีที่แล้วมันก็เลยตกลงกันไปราคานั้นนะครับ ถ้าเราอดทนหน่อยมารอปีนี้น่าจะดี <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรครับมันรอไม่ได้นะ เพราะอายุเยอะเยอะขึ้นเรื่อยๆการกู้เงินก็ลำบากนะครับ ไม่มันไม่ไม่เหมือนกับนักธุรกิจนะพวกเรามันอาชีพอย่างเงี้ยถ้าไม่รีบทำไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะไม่มีบ้านเนาะ อ่าเดี๋ยวมาดูกันครับผมผลงานวันนี้ นี้ช่างพ่อใหญ่ยูนนะครับ กำลังเชื่อมอยู่ครับ นะครับกำลังเชื่อมเก็บงาน นี่ก็จะเป็น นี่ครับลายประมาณช่องแล้วก็ช่องใหญ่ช่องเล็กว่าไปนะครับผลงานเก็บงาน นี่ลุงยมครับผู้รับเหมาของเราครับ ก็ขอบคุณที่มาทำให้นะครับ กับราคานี้นะ <laughs> ราคามิตรภาพมากๆอ่า นี่ครับกับ ตู้เชื่อมครับวันนี้เป็นงานเชื่อม นี่ครับผม บรรยากาศการทำงาน จังหวะได้ครับขี่มาเบรกจึกหลดสงสัย
ของ
สงสัยมาส่งของมั้ง
ส่งของ
ส่งของแหละลงเลยลืมบาท เนี่ยครับตัวนี้ตู้เชื่อมสองตัว นะครับผม อันนี้ทางนู้นก็ หลังสงกรานต์วันนี้สิบเก้าเนาะช่างก็หยุดไปหลายวัน ทีมงานสร้างบ้านก็เพิ่งมาถึงเมื่อกี้นี่นะครับนี่ พรุ่งนี้คงจะได้ฉาบกันต่อนะครับหลังจากฉาบด้านในเสร็จแล้วเหลือด้านนอกนะครับ แต่ช่วงนี้เรามาดูงานเหล็กกันก่อนนะครับ ครับช่วงนี้ก็ได้หยุดพักนิดนึงนะครับ เดือนหน้าก็กลับไปทำงานเหมือนเดิม <laughs> อีกไม่กี่วันอีกสิบวันนะครับได้กลับไปทำงานแน่นอน ดังนั้นช่วงนี้ ที่ได้อยู่ก็ต้องดู ก็อยากเห็นนะครับก็อยากได้ดูเพราะว่าถ้าเราไปทำงานอีกหลายวันกว่าจะได้กลับอะไรอย่างเงี้ยครับ อีกหลายวันจะได้กลับมา อย่างอย่างผมก็ดีหน่อยสักกลับมาสัปดาห์ละครั้ง ถ้าเป็นแม่บ้านในเดือนละครั้ง <laughs> เออนะครับนี่ก็เป็นการหยอด หรือเรียกว่าถ้าภาษาดีหน่อยก็เก็บงานนะครับนะ ถ้านี่ก็หยอดเหล็กหยอดลงไปในรูให้มันเต็มนะครับพอมันเต็มแล้วก็เจียให้สวยงามแล้วก็ ทาสีเรียบร้อยนะครับทั้งนั้นเองนะครับ นี่ ดูดีอย่างนี้ก็สวยไปอีกแบบนะครับผมนี่มันเป็นแผงเหล็กอย่างนี้ นะครับ นี่ก็เย็นครับ สิบหกนาฬิกาสามสิบสี่ครับวัวกำลังเริ่มเข้าคอก นะเห็นไหมครับ
เอาไว้มันแห้ง
สัตว์เยอะมากครับเดินแถวนี้ นับได้เป็นร้อยๆตัวนะในทุกๆวันนะครับ ทุกเย็นทุกเช้าเนี่ยเดิน เลี้ยงเยอะครับอาชีพหลักอาชีพรองหรืออาชีพรองจากนานี่ก็คือวัวแหละแถวนี้นี่ เสียดายราคาไม่ไม่เหมือนเดิมนะครับราคาถูกมาก บรรยากาศของการทำงานนะครับ ขนาดนี้ฮะ สี่โมงห้าสิบเก้าเลยครับก็ยังร้อนมากเลย ไม่มีทีท่าว่าจะมีลมมีอะไร หนักหนักวันนี้ เมื่อวานก็ร้อนเหมือนกัน นี่ก็ร้อนร้อนมากเลยวันนี้ ครับ การเชื่อมเหล็ก แผงเหล็กรั้ว อ้าวใครนั่นมายืนอยู่ตรงนั้น ใครครับนี่นี่ไงคุมงานเหรอนี่ยังไง มาดูเลยไหม มาดูครับ ต้องลุ้นเนาะ ว่าอยากจะเห็นแล้ว แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้ยังไงเพราะว่าจะเปิดเทอมแล้วนะครับนะบรรยากาศอ่าวัว
เอา อันว่างันเนี่ย คือผู้หนึ่งคือไกลไปแล้ว
ถ่ายเมียเฉยๆครับไม่มีอะไรถ่าย
โอ้
อ่าไม่มีบ่นด้วยครับ อ่าดูวัวดีกว่าครับเยอะมากครับพี่น้อง อ่าหวนปาดลายขักงัวเพิ่น เห็นไหมก็สิมันก็จะเดินชิดรั้วไปอย่างนี้นะครับ นี่เยอะเลยครับ ผ่านนี่ไม่ต่ำกว่าเป็นร้อยตัวเลยต่อวัน นะครับ
กินข้าวแลงกัน
นี่ครับรถของรถของช่างฉาบของทางศรีสะเกษก็มาแล้ว หยุดหลังหยุดสงกรานต์หลายวันอืม นั่นแหละแกก็ขึ้น ไม้รอฉาบไว้รอแล้วนะครับส่วนเราก็นั่งดูเหล็กดีกว่า นะครับ นั่งดูเล่นถ่ายเล่นไปกันนะ กับการเก็บงาน นะครับ งานงาน ทำงานกันต่อครับเรื่อยๆ กับห้าโมงยี่สิบหกนาทีครับผม ห้าโมงสามสิบห้านาทีนะครับตอนนี้ช่างกำลังเก็บของนะครับนี่ ว่าเชื่อมกันตั้งแต่เช้าแล้วนะครับตั้งแต่แปดโมงครับตอนนี้ หนักกันทั้งวันนะครับก็แกก็อยากจะเสร็จเหมือนกันนะครับเสร็จแล้วก็ ก็แล้วอะไรเงี้ยก็ จะได้เราก็อยากเสร็จช่างก็อยากเสร็จเหมือนกันนะครับเพราะว่างานเหมายิ่งเสร็จเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับนะนี่ การทำงานครับตอนนี้นะช่วงหัวค่ำนี้กับการทำงาน กำลังเก็บงานนะครับ แหม่ นี่เก็บงานนะครับนี่มืดค่ำแล้ว อะไรครับ เย็นแล้วก็เริ่มเก็บของนะครับ แต่เหลือ ช่างยุนของเรายังเชื่อมอยู่นะครับ เก็บรายละเอียดอีกนิดเดียวอะ นี่ครับผม ครับงานเก็บรายละเอียดนะครับ ยังไม่แล้วเสร็จนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพามาดูอีกรอบหนึ่งว่าจะเป็นอย่างไรนะครับใน อี พี หน้าครับนะ ค่อยๆติดตามมันไปครับว่าถ้าขึ้นแผง เอาแผงนี้ขึ้นกำแพงแล้วมันจะเป็นยังไงนะ <laughs> เดี๋ยวต้องคอยติดตามมันต่อไปเออ นะครับ
แต่งหน้าแต่งตาแล้วก็สวย
อ่าโดนลอง <laughs> แต่งหน้าแต่งตา เดี๋ยวค่อยชมนะ
เอาเรียนเรื่องนี้ดี
ครับ <laughs> หวังว่านะหวังว่าจะดี มาทาน
ไปว่ามีผู้มาเนาะ
เนาะคือสิบ่มีดอก
โอ้ยเอวสิขาดแล้วล่ะ
มีแต่ข่อยละย่างผู้เดียวย่างไปนอน
เออเอวสิขาดแล้ว
อ่าครับก็ วางมือครับเก็บของครับตอนนี้ ค่ำนะครับค่ำมากแล้วเนี่ย ห้าโมงสี่สิบเอ็ดนาทีครับผมเลิกงานค่ำกันครับวันนี้เกือบหกโมงครับนี่ครับ ครับ อี พี นี้ครับค่อนข้างจะ ถ่ายไปเรื่อยจริงๆครับนะ เก็บของ ไปโอ้ต้องผุนบ่ครับเฮ็ดมืออื่นบ้างครับต้องผุนก็สิเฮ็ดเริ่มเฮ็ดมืออื่นคือกันครับต้องผุนก็เริ่มมืออื่น
ไปหอยไปพวกใหม่ก็ได้
เก็บงานเก็บงาน
นี่
เตรียม
มานี่
ตัว
มันมีเศษเหล็กนี่ เดี๋ยวตัวนี้เอาอุ้มไว้ มันมีเศษเหล็กหน่อย
เอาละครับปิดคลิปกันแค่นี้ครับเจอกัน อี พี ต่อไปครับผมบ๊ายบาย